สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ครับ อะไรเอ่ย อะโวคาโด นี่ฮะ fresh avocado นี่ครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับอ่าได้เราซื้อให้ครับ เป็นพันธุ์แฮสนะครับเพื่อนๆ พันธุ์แฮสนี่ก็นี่ครับ ลูกอย่างนี้นะครับ พอแก่เต็มที่ลูกก็จะคล้ำลงนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเขียวขึ้นมาหน่อยเนาะนะครับ เป็นอะโวคาโดที่ อ๋อเขาเรียกสายพันธุ์หายากเลยเนี่ย รสชาติมันหนึบนะครับ มันเนยเนื้อแห้งนะครับ สนใจเขามีอันนี้ให้อยู่นะครับ เดี๋ยวสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับเพื่อน แล้วก็ได้มาอย่างนี้ รอรีอะไรดูดูนี่เม็ดเขานะครับ เม็ดไม่ได้โตเลยนะ เม็ดเล็กๆเอง รอรีอะไรกินเลยได้ไหม บอกเลยว่ากินเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูก่อน อะโวคาโดพันธุ์แฮสนะครับ โอ้โห ของผมทำไมเมล็ดพันธุ์สวยกว่าของ โอ๊ยก่อนหน้านี้ล่ะครับ นี่ครับดูสิ พันธุ์เดียวกันนะครับ แต่เมล็ดต่างกัน สวยไหมเพื่อน ปกติเพื่อนๆกินอย่างไรครับอะโวคาโด สดๆแบบนี้ครับ เราก็อย่ารอรีครับ ทำไมเป็นแบบนี้ นี่ครับ ค่อยๆหยดมา นี่ครับ น้ำหยดลงหินครับ ชืบ น้ำผึ้งหยดลงอะโวคาโดฟ้าบ อ่า <laughs> น้ำผึ้งหยดลงอะโวคาโดครับ เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนแฮสครับแฮส เราก็เดี๋ยววางสักอันหนึ่งก่อน ผมกลัวทำคว่ำเหมือนกัน นี่ครับ ตักเลยครับ ตกจนได้ อืม อร่อยเหลือหลายครับ อืม อร่อยจริงเพื่อน นี่ครับ เปลือก เนื้อไม่เหลือแล้วนะ เนี่ยขูดเลยครับ เป็นยังไงครับ ฝีมือการกินอะโวคาโด แสนอร่อยเพื่อนๆ บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ก็มีอะโวคาโดปลูกอะโวคาโดและเพาะอะโวคาโดไว้ ปริมาณประมาณหนึ่งอยู่แต่หลายสายพันธุ์เนาะจำไม่ได้หรอกครับว่าสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ เรามีเราก็จะปลูกไปเรื่อยๆ ส่วนนี้นะครับ ระหว่างปลูกยังไม่ได้ก็กินไปเรื่อยๆครับ กินอย่างนี้แล้ว เม็ดนี้ไปเพาะต่อได้นะครับ น้ำเอกกินไหมครับ
ไม่กิน
ขนมกินเพราะทำให้มา
ยอก็ได้ นิดเดียวนะ
นิดเดียวพอไม่เยอะหรอก อร่อยมากครับ อ่ะอาปังกว้าง งับคำโตๆ อืม อ่ะคำโตๆเลย หมดเลย
อืม อืม อืมอืม
เป็นไงอร่อยไหมครับ อร่อย เอาอีกไหม
ไม่เป็นไร
<laughs> โอ้เต็มน้ำผึ้งเต็มมือ อะโวคาโดครับ พันแฮท อร่อยจริงขอบอก เพื่อนๆลองได้เลยครับ เด็กไม่โกหกใช่ไหมครับ อร่อยไหมครับ
ได้
อย่าไอ
อร่อย
อ่า โชว์สิ อะโวคาโดครับ
อะโวคาโดครับ
นี่เดี๋ยวอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อ่ะถือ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  ถือดีๆ อันนี้วางกันอันนี้วางกัน ถือดีๆนี่
อืม อ้า
อืม